ได้ทั้งเนี่ยงัวทั้งเนี่ยหมู
เนี่ยงัวบ่ได้ซื้อเนี่ยแต่แต่เนี่ยหมูห้าสิบบาท
อันบ่อัน
เนี่ยงัวยังไม่ต้องรักบ่ได้ซื้อ
อืม ก็เจ้าขายยังไดขายขายเลขเนี่ยหมูกับเลขเนี่ยงัว
เขาชื่อว่าสามศูนย์ก็ได้เขาก็เก้าแปดก็ได้อิหยังก็ได้เบิดวันอยู่ในหันเขาเรียกเอา
อืม บาดนี้แม่ได้ทั้งเนี่ยหมู
ในเนี่ยหมู
หาโลเนี่ยงัวหาโล
เนี่ยเนี่ยงัวบ่ได้มาซื้อ
เออ
เนี่ยเขาขายอยู่บ้านหนองหลักจ้างว่าไปไปมัน
บาทนี้เงินเงินอันนั้นการ เงินอันนั้นก็ได้หมื่นหนึ่งอีกโอ้ยแม่ซะมันได้คัก
ยอมที่นี่
ยอมยอมแม่นบ่นี่
ยอมหมดสี่พันกว่า
เอาเมียงมีกำไรอยู่ตัวบ่ได้ซ่อม
บ่ได้จอมมาก่อนมันสม
อ่ามาก่อนได้สอบงวดนี้มีกำไรงวดนี้
จ้า
โอ้แม่ได้หมื่นหนึ่งมีกำไรเอาดีใจนำครับผมเอาพี่น้องเอา
เราแน่เพชรเอาเบอร์โทรเราแน่เรารับง่ายกว่าเราวิชัยเออจังไปเขาจะไปวัดเขาสิเฝ้านี่ไป
เออเออแม่เพิ่นแม่เพิ่นนี่เฝ้าไปวัดแม่เพิ่นเก็บผักไปวัด
แล้วจะไปให้วัดไปพ่อเขาอยู่วัด
ครับพ่อกันอยู่วัดเอาพี่น้องไปพ่อไปพ่อพ่อวิไสอยู่วัดได้อพี่น้องเด้อพ่อวิไสเพิ่นไปวัดได้อพี่น้องเพิ่นไปจักสารเลขพ่อวิไสเข้า ศูนย์สามตรงๆ ตัวอื่นบ่ต้องกลับแต่สามศูนย์ศูนย์สามนี่พ่อวิไสเพิ่นให้กลับเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเต็มๆแม่เพิ่นก็ได้ จักเพิ่นซื้อเลขแบบใดได้เนี่ยหมูหาโล แม่พ่อวิไส ครับครับเดี๋ยวจะไปนํไปวัดครับ
ไปไปวัดกุละ
พี่น้องนำ พอวิไสมาหอดวัดแหละครับพี่น้องเด้อ มาตามแนวทางของพอวิไสกันต่องวดครับผม
บ่เนี่ย
จิกพ่อสวัสดีครับ
ไม่พอว่ามาเรื่อง
นำมาหอดวัดพ่อพ่อไว้อีกโอ้ยคือแม่นคักแท้
ซื้อบ่ล่ะ
เถืองได้บ่ได้ซื้อ
โอ้ตายซักบ่ตายบอกว่าซื้อเอาซื้อเอาตัวบอกเจ้าข้องอยู่
โอ ย
นึกไหล
เอาห้า
โอ้ยมาดิ
ห้าศูนย์สาม
เสียนอยู่หน้าเพิ่นให้นี่เด้อซื้อหลายบอก
พ่นแปวอยู่หน้าพุ่นน่ะห้าศูนย์สาม
นี่ตัวนี้ตัวร่องมันนี่ซื้อไว้สำนี้ซั่นดอก
ตัวร่องนั่นเต็นตัวนี้ไหม
บ้านเมียก็เจ้าได้คู่โคก
เอ้า
เอาหนังสือมาไปนี่
ยัง
ยังมันบ่ยังบ่แน่ดอกเอามา
มันไปเถอะ บออันบ่แน่ก็เอาไปคร่าวๆให้พ่อ เอฟ ซี ได้อัน
ข้าวก็มีตัวเดียวตัวเจ็ดสี่ก็ซื้อกัน
จับ
เจ็ดสี่ก็สิบแปด
อืม เอาคร่าวๆพ่อบ่เฮ็ดศูนย์
นั่นละละ
ถ้าพ่อเฮ็ดสูตร เอฟ ซี เพิ่นจับเอาคือแม่นคักแท้
บ่ไว้สูตรกับสูตรเก่าห่อละมันก็ตัวเก่าเนาะเลขเนาะ
เอาเอา สูตรเก่าก็ยาเด้อแต่ว่ามันแต่ขี้บ่จับคือพ่อเด้อพ่อจับแม่นเด้นี่
มันก็แม่นเสียตัวมันบ่ถูก
แม่น แม่นโอ้บ่โอ้บ่แม่นเด้อ
บ่ผิดจักเสียคุณ
บ่ผิดจักเที่ย
บ่ผิดจักเสียเลขกัน
เด็กบ่ผิดมันคือบ่ถือ
มันว่าแม่นนี่หมอจับเจ้าครูมาถือเพราะว่าเขาสองงวดนี่ห้วย
บ่ บ่เลขวิ่งพ่อบ่เคยหลุดเด้
บ่หลุดบ่หลุด
เออ
หลุดยาก
เลขวิ่งบ่บ่เคยหลุดเด้หลุดยาก
เนี่ย
เออเลขวิ่งเลขอัน
สมัยปูแดงแล้วถึงอยู่เลขวิ่ง
เฮ้ยแม่นอยู่เนาะ
นี่เด้นี่เขาก็ตัวเก่าตัวเลขเขาเรียกได้ นี่นี่ก็ซื้อซุ้มเก่านี่ละ แค่ว่าตัวนี้มันได้สามมันเก่าดิ
ได้สามก็สิมาสามก็บ่แน่แล้ว
มามันเห็นมากเก็ดมันเห็นมาสี่เก็ดเก็ด
อือพ่อเขียนรอเขียน
ซี่มาตามอีกยาก
อือ บ่มันสิยาก
มันที่
อือ
มันไม่ยากดอก
โอ้ยอย่าให้เพิ่นถ่าโดนหลาย
เอาหนังสือเอา
เดี๋ยวผมมีไปซื้อให้อยู่
ไผถา
เอากับ เอฟ ซี ถ่าตัว
โอ้ยเขาบ่ได้เงินหรอกเป็นแบบจับคู่บ่ถือ
เนาะโอ้ย
อืม
นี่แหม่บัตรนี่ให้ให้ห้าศูนย์สามแต่พ่อเพิ่นมาเขียนสามศูนย์กับเพิ่นก็ให้กลับตัว
ให้ให้ว่าให้เอาสองตัวนี่ตัวแน่นๆก็บอกมันตัว
ให้ ให้กลับตัวเออแมนอยู่สองตัวแน่นๆคือสามศูนย์
เอาตัวนี้ตัวรอง หันเขาขายเจ็ดเก้าให้ได้ดิ
เอาขั้นขายขั้นเขาขายเจ็ดเก้ายังได้อีก
ได้ตัวนั้นเลยลัง
เออแมนอยู่เขาบ่ขาย
เขาว่าขายก็แปดเก้ามันว่า
เอออยู่ เอออยู่บ้านก็บ่ขาย
บ่ขาย ตัวเดียวเป็นตัวเดียวโอ้ เลขบนมันเป็น เลขบนมันเป็น มันเป็นศูนย์สามเนาะ
ศูนย์สามพ่อ
นั่นเขาก็ตั้งสามตัวเก้าหลา
อืม
อันอันอันนี้คือคือการรถนี่นี่นั่ง
โอ้บ่แมนบ่อันบ่แมนเด้ออันนี้พ่อบ่เลียนแบบไผเด้อ เจ้าขี่สำนักใหญ่ดังมาจากไสพ่อก็บ่ได้เอาของผู้อื่นมา ให้เด้
เอาไปซุ่มนี่จนว่าเคล็ดเลขเคล็ดบ่จะถือมันถือแล้วว่า
นี่นี่อาจารย์วิไส
เออแม่นครับอาจารย์วิไสของแท้นี่
อาจารย์วิไสของแท้อาจารย์วิไสได้นะ
แท้บ่สั่นให้ศูนย์สาม
เมื่อให้ชุนสาม
หลักกวงกลมให้พร้อมเด้อ
ยกมาป่ะนี่ ยกมาอีกร้อยเศร้าไปซื้อเราได้ซื้อเลข
วงกลม เพิ่นวงกลมให้พร้อม
บ้าบ่มีเงินบ่บาทอ่ะ
ฮะ
บ่มีเงิน
ยืมไม่สู้ยืมยืมไม่สู้ใช่ไม่สู้ใช่หรอ
ว่ามีสู้ไปให้เงินเขามันเอาดิ
ตัวเฮ็ดงวดสิมานี่บ่
สองสอบสองนี่ก็มาขึ้นคือไม่บ้านไม่นี่แม่สองอาจารย์ยัง
นี่งวดงวดบ่นึงหัน มันก็เฮ็ดเก่าตัวมันออกมันออกหกสามแม่นบ่
อาจารย์ไม่สอนซื้อเราซื้อเราอะไร
เขามาเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดตัวนั้นแล้วมันมาโกงกันกับตัวนี้นี่เลยบอกว่าตัวศูนย์สามสามศูนย์นี่ตัวนี้แน่นเฮาอืม
เอา
โอ้นี่มันอยู่ใต้กันนี่
อืม
เออ
บ้านนี้มัน เลขเลขตัวนึงมันออกกัน
อันนี้บนหรือล่างนี่พ่อนี่
ตัวนี้มันเป็นบน
อ๋อเอาแสดงว่าอันงวดนี้บนวิ่งหนึ่งตัวนี้
อย่าพาว่าเพื่อว่าเฮ็ดไว้เพื่อว่าเอาตัวคุณมาประกอบจังสิว่าตัวใดไปอยู่ใส่
ครับ
บ้านนี้ตัวแล้วมันเป็นออกมันออกกันเจ็ดเก้าเห็นบ่เนี่ยก็ตั้งเก้าคือเก่าแม่นบ่
ครับ
ก็ตั้งเก้าคือเก่า
เอาอันนี้อันนี้สูตรล่าง
อ่าล่างมันเป็นบนบนเป็นล่างเหรอ
ครับ
นี่ว่าไง ว่าไงคนเก่งกูดิไม่อาจารย์ไม่ใช่คนเก่ง
โอ้เจ๋งนะครับ
แก้ไปก่อน
บ่เจ๋งบ่เจ๋งจังไดอันสำนักใหญ่ๆดังๆยังสู้เพิ่นบ่ได้
เนาะ
แม่นว่าซั่น
ครับมา
บ้านนี่ให้เรียนนี่สิดิ
เห็นบ่ เห็นบ่ อันเสื้อไหนก็ได้ขอให้ติดแปดมันมีพอสีมันมีเสียบ่อน
<laughs>
สู้พ่อเพิ่นบ่ได้ดิหั่น
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นบนเป็นล่างอะไร
ครับเป็นบนเป็นล่างได้
ตัวเจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดนี่มีสามตัวเลยเขาตัวเนียนๆนี่
เอาพ่อเขียนลงไปโลด อันเฮ็ดเป็นบนล่างไปก่อนเพราะว่ามันต่องวด
โอ้ยมันบ่จากขันอยากเฮ็ดนะหันหนังสือซึมมามันจะสิแน่มันจะสิแน่นอนเดี๋ยวนี้
เจ็ดศูนย์สี่
อืม ก็เพราะว่าสำเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดไปก่อนหนังสือไว้ มันจังมันจังเก่ง
ตัวนี้มันสิได้มันสิเป็นจังซี่
ที่ที่มาอยู่ว่า
บ่ได้ว่ามาบ่มาดิ
เออเจ็ดเจ็ดสี่เออโอ้ตัวใหญ่บาทนี่
เกิดเกิดเพิ่งกันเมียนเอาไปในบ้านเอาไปว่างไปใส่บ่
นี่มันมีสัก
เฮียนคนเด้
โอ้โอ้ครับอันนี้ล่างหรือบนพ่อนี่
ซี่นี้
เฮียนคนเฮียนหยัง
ตัวนี้
อันบน
ไปเศร้าได้หยังบ่
มันเป็นบนแน่นๆละ
โอ้บนแน่นๆ
แต่ว่ามันเป็นเลขล่างมันสิเป็นเลขบน
ครับ มันกลับกัน
แต่ว่าเฮ็ด ถึงนั่นแล้ว
ครับ
ตัวนี้มันสิเป็นเลขล่าง
ครับ
เลขล่างตัวนี้มันสิเป็น มันสิเป็นสิบหก สิบสี่สิบแปดเท่านี้ดิ
สิบ สิบหกสิบสี่สิบแปด
เออสิบหก
อืม
แต่ว่าตัวว่าถ้าใช่ว่าตัวเลขอยู่ท้ายอยู่หัว
ครับ กะกลับไปกลับคือเก่าแล้วพ่อ
แต่ว่า เออแต่ว่าเฮาได้หนังสือเล่มมาจึงหูจัก
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขล่าง
อืม โอ้เลขล่างเอา
ตัวนี้เป็นเลขบน
ล่อลิงเอาพ่อเขียนให้แล้ว ถ้าวิ่งก็วิ่งเจ็ด
เอออันวิ่งว่าท่านวิ่งว่าท่านบา
โอ้ยพันได้ว่า
บ่
อืม
แต่ว่าเลขเขาเฮ็ดเองสิ
นกแฝกก็มีโอเล่นตินก็มี
ครับ
งวดมันออกกันนั่นก็เฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้ตัวนี้มันโกงกันกับโตตัวหาเก้าแม่นบ่เฮาเฮ็ดมันมีศูนย์สามคือไตคือกัน
กับไปกันกับไปกินแม่
อืม
มันเป็นหกศูนย์สามเลข
ขาวัน
ครับหกศูนย์สาม
มันเฮาเฮ็ดแม่นบ่ล่ะมันเป็นหกศูนย์สามดิ
ครับหกศูนย์สาม
เฮาเฮาเลยเอาหาใส่
เออแม่นพ่อไปเอาหาใส่
เออเฮาหาใส่ ยายสู้ไปซื้อ
อันแม่
มันแล้วซื้อไปซื้อหา
แม่เพิ่นก็ซื้อตัวนี้แล้วนี่
อ่าแล้วซื้อหาศูนย์สามนี่ร้อยนึงพอดีนี่
อ่า ป้าซื้อเป็นร้อยอยู่นะ
บานมาซื้อเนี่ยหมูเขาอีกก็ได้เนี่ยหมูก็มาได้ถึงตัวนี้ละมือหนึ่ง
อืม
เท่านั้น
แม่เพิ่นก็ว่าได้ฮอดอัน
เนี่ยหมูแบบไร
เลขเนี่ยหมู
หมูกิโลมาลาบกินแล้ว
เขาเรียกเนี่ยหมู
เลขเนี่ยหมูได้หาโลพุ่นน่ะ
เรียกหมูนั่นเด้ฮัลโหล
นี่หาโล
เออ
ซื้อหาสิบบาทแล้วหมู
มันเอามาลาบอยู่มื้อนี้นั่นอยู่หั่นนั่น
เอามาแล้วไม่ใช่
เออ
มาแล้วมาลาบแล้ว
มาแล้ว
โอ้แม่เพิ่นได้เนี่ยหมูหาโลได้มาทำบุญพร้อมบัดนี้
บ้านนี่มันไม่เคยถือเสียสิซื้อเรื่องหัวทั้งเมียวทุกตายแล้วก็ถือ
นี่หยังก็ ปลาหยัง ปลาหยังก็
อืม
พยาลานเอา
เนาะ
เอา
นี่ละ
ครับ
หันได้หนังสือมาจะมาไหม
ครับแมนแมน
ลาบลาบลาบ
จังสิบอกว่าตอนนั้น
เอา
วัดมุนมุนนะลาบลาบ
อยู่หันตัวนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผมพอวิชัยอดกั้นไว้อยู่ให้ต่องวดแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้ล่างเด้อพี่น้องล่อลิงของพ่อเพิ่นเด้อ ไอ ตัวหนังสือโบราณเนาะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นก็ เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเนาะพี่น้องอันนี้ล่อลิงคือลาง ลาง พ่อเพิ่นว่าเลขวิ่งยังพันได้ยังพันได้แน่นยังพันได้แก่นเพราะว่าเลขหัวตะออก พ่อเพิ่นจับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งแปดอันนี้คือลาง ส่วนบนนี่อันนี้บนเด้อพี่น้อง เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์พ่อเพิ่นว่าพาไปหาซื้อ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นให้ต่องวดแล้วพี่น้อง อันนี้คือหลักฐานของเก่าแน่นๆแจนๆก็คือสามศูนย์ศูนย์สามพ่อให้กลับตัวน้ำให้สังเกตเลขสามตัวนี่อันนี้พ่อเขียนผิดนี่ให้สังเกตเลขสามตัวนี่ห้าศูนย์สามนี่
ออกมาถึงที่บ่
เขาแน่นๆแจนๆนะพี่น้องเด้ออันนี้คือของเก่า อันนี้คือของใหม่ ของใหม่ก็คือวันที่สิบหก นะพี่น้องสิบหก มีนาสองห้าหกเจ็ด
อันฝันมาจับกบมานะก็ถือครับถือเนี่ย
โอ้ยังก็พ่อ
จับจับกบมันนะว่าผู้ฟังมันนะจับมันเป็นเจ็ดเก้ากบมันเก้า
ครับ กบกับเก้าแล้วพ่อ
ซื้อเลขล่างเออแล้วนะเจ็ดเก้าเขาก็ขายไหมแปดเก้า
เออแมนอยู่เขาเจ็ดเขาบ่ขายให้
เมื่อไหร่ก็ซื้อสี่เก้า
<laughs> เขาบ่ขายเจ็ดเก้าซื้อสี่เก้า
ซื้อสี่เก้า
มันก็บ่ถือแล้วสี่เก้า
โอ้ยจะมันนายไปหอยทางรักเขาก็บ่ให้
เอา อืม
ก็บ่ซื้อก็บ่ได้เงินสิเดียว
เอาขอให้โชคๆกันมันเรื่อยๆเฮงปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จับกบจับมือเดียว
เจ้ามาหาเพิ่นจักเที่ยแล้ว
จับโอ้
ผมมาผมหูจักพ่อมาสามปีเลยครับ
เจ็ด
นี่
ครับ
โอ้อยู่บ้านใด
อยู่ นี่แหละบ้านบากบงเนี้ยนะครับ
บ้านบงเนี้ยนี่
ครับ อ่ะ โชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุผู้สุขคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ก็ว่าประกันพ่อประกัน
เฮ็ดดีเนาะ